สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็จะมาสอนแก้ แก้ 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 เวลาเข้า Play Store แล้วมันขึ้นอย่างนี้นะฮะ นี่นะฮะ เวลาเข้า Play Store แล้วมันขึ้นอย่างนี้ นี่นะฮะ ให้เราแก้โดยการออกไปการตั้งค่าครับ <coughs> เอ้ย การตั้งค่า การตั้งค่า เข้าไปที่แอปพลิเคชันฮะ การจัดการแอปพลิเคชัน โอเค ก็เลื่อนลงไป โอ้ยโอ้ย กระตุก กระตุก กระตุกนิดสักหนึ่ง ไม่นะมั้ง <laughs> นี่เข้าไปใน Google Play Store นะฮะ นี่นะฮะ กดเข้าไปในนี้นะฮะ ที่จัดเก็บ ที่จัดเก็บ เนี่ย ที่จัดเก็บ กดเข้าไป กดจัดการข้อมูลหรือลบแคชก็ได้นะครับ ได้ทั้งสองอย่าง สองอย่าง ผมกดจัดการข้อมูลลบแคช โอเคครับ แล้วทีนี้ก็พอเสร็จแล้วปุ๊บ แล้วก็เข้าไปใน Play Store เราก็จะสามารถโหลดเกมได้โดยไม่ขึ้นอันนั้น แต่มันจะขึ้นอีกครั้งหนึ่ง แต่เราก็กดตรวจสอบสิทธิ์ไป แล้วก็กดตกลง มันก็จะตรวจสอบสักแป๊บหนึ่ง สักพักหนึ่ง มันก็จะโหลดได้นะครับ เพราะเราตรวจสอบแล้ว โอเค ก็จบกันไปนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย